สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2556 นะคะ ราคาทองคำ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็แกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบนะคะ แต่ว่าปิดตลาดก็มีแรงเทขายออกมานะคะ เราก็ปิดตลาดลดลงไปนะคะ ที่ 1,310 ดอลลาร์ ลดลงไป 6.10 ดอลลาร์ ส่วนโลหะเงินนะคะปิดที่ 21.70 นะคะบวกเพิ่มขึ้นมา 12 เซนต์นะคะ ประเด็นของราคาทองคำหลักๆก็คง เรื่องการเจรจางบประมาณของสหรัฐอเมริกานะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยัง คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะระหว่างพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็คิดว่านะคะก็ยังเป็นประเด็นหลักที่มีผลกับราคาทองคำอยู่นะคะแต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะคิดว่าราคาทองคำยังแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะ แคบนะคะ ก็การปิดหน่วยงานราชการนะคะก็ทำให้การประกาศ ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะจากกระทรวงต่างๆเนี่ยประกาศออกมาไม่ได้นะคะจริงๆสัปดาห์นี้ต้องมีการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะอัตราเงินเฟ้อดุลการค้าดุลงบประมาณ นะคะแต่ว่าก็ประกาศไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่ต้องติดตามของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เรื่องการเจรจางบประมาณเรื่องการเจรจาเรื่องเพดานหนี้นะคะแล้วก็ จะมีคำแถลง นะคะการเปิดเผยนะคะ รายงานการประชุมของเฟดนะคืนวันพุธนะคะซึ่งครั้งนี้คิดว่า ไม่น่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงเหมือน2ครั้งแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำแถลงของประธานเฟดนะคะสาขาชิคาโกคืนวัน พุธนะคะแล้วก็คืน วันพฤหัสนะคะก็จะเป็นประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ประธานเฟดสาขาชิคาโกนะคะท่านเป็น สายพิราบนะคะที่อาจจะพูดในแนวโน้มที่สนับสนุนนะคะนโยบายการเงินนะคะก็จะสนับสนุนการทำ QE ต่อไปนะคะ แต่ว่าประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะเป็นสายเหี่ยวที่อาจจะไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีปัญหาเรื่องการคลังนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะว่าคำแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยจะ ยังคงสนับสนุนการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะคะประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยเคยทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะเพราะว่าออกมาพูดว่าการประชุมเฟดในครั้งถัดไปก็คือเดือนตุลาคมนะคะน่าจะมีการลดวงเงินในการทำ QE ลงนะคะ ครั้งนี้คิดว่าคงไม่ได้พูดในแนวที่ค่อนข้างจะ aggressive มากมายนะคะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็ยังมี เรื่องปัญหาเพดานหนี้นะคะที่ใกล้ที่จะเต็มเพดานนะคะในวันที่ 17 ตุลาคมนะคะแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบ 1,280 ถึง 1,350 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะ 1,350 ดอลลาร์ก็แนวโน้ม สดใสทีเดียวนะคะ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะแนะนำเหมือนเดิมอ่อนตัวลงมา 1,300 1,290 ดอลลาร์เปิดสซื้อนะคะจุด cut loss 1,280 ดอลลาร์นะคะ ส่วนตลาดหุ้นนะคะก็ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกปรับตัวลงแรงนะในช่วงเช้านะคะ แต่ว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะคะว่าตั้งพรบงบประมาณปี 57 ของเราไม่ขัด ต่อรัฐธรรมนูญนะคะก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแต่ว่าปิดตลาดก็ยังปรับตัวลดลงอยู่นะคะนักลงทุนต่างประเทศวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังขายสุทธิอยู่นะคะ 2,300 ล้านบาทนะคะ ก็จะเห็นว่าเซ็ต50เดือน Z นะคะอ่อนตัวลงเข้าใกล้ 960 ถึง 965 จุดนะคะแต่ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ ก็คิดว่าจุดแนวรับ 960 ถึง 965 จุดนะคะเปิดสนะซื้อได้นะคะ จุดคัทลอสให้ไว้ 955 จุด นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ